สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 6 มา 1 ตัว 5 9 เลข 5 ตัว 9 5 6 2 3 เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 5 6 2 7 9 1 3 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 37 เข้า 3 ตัวบน 377 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 12 13 15 16 17 19 23 25 26 27 29 35 36 37 39 56 57 59 67 69 79 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค เทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 32 37 39 91 92 95 96 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 239 ชุด 2 ตัว 21 32 52 72 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 12 15 19 32 35 39 62 65 69 72 75 79 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 13 15 19 73 75 79 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 2 5 7 9 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน4ตัวคือ 1 5 6 9 เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุด2ตัว 7 2 5 7 1 7 9 2 7 3 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ